ไทยกันอีกครั้งนะครับคุณผู้ชมสำหรับพฤติการลักษณะนี้นี่นะครับซึ่งก็มีพบเห็นอย่างต่อเนื่องนั่นก็คือเป็นแก๊งชาวต่างชาติคราวนี้นะครับเป็นแก๊งมองโกเลียที่ตระเวนไปล้วงกระเป๋านักท่องเที่ยวตามย่านเศรษฐกิจต่างๆนะครับในพื้นที่กรุงเทพมหานครพฤติการที่น่าสนใจของเขาก็คือเขาลงทุนบินข้ามน้ำข้ามทะเลเพื่อมาก่อเหตุโดยตรงในประเทศไทยนะครับก็คือมีการตีตั๋วเครื่องบิน
ค่ะ อืม ค่ะ
เพื่อหวังมาก่อเหตุล้วงกระเป๋าในประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจจับแก๊งชาวต่างชาติตระเวนไปล้วงกระเป๋านักท่องเที่ยวตามย่านเศรษฐกิจและแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของประเทศไทยครับ เดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะครับเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดก็คือบริเวณทางขึ้นลงรถไฟฟ้า
อืม ค่ะ
เนี่ยฮะกล้องวงจรปิดบริเวณทางขึ้นรถไฟฟ้ากลางกรุงเทพมหานครผู้ก่อเหตุเราหยุดภาพให้ดูเนี่ยฮะแล้วก็มีข้อความชี้ไปสำหรับตัวผู้ก่อเหตุก็คือสวมหมวกเขาก็พยายามที่จะแต่งกายสวมหมวกเพื่อที่จะอำพรางใบหน้า
ค่ะ
ในระดับหนึ่งพอสมควรนะครับบันทึกภาพชายคนนี้ขณะเข้าประชิดตัวนักท่องเที่ยวชายชาวต่างชาติก็คือเป็นชาวต่างชาติเหมือนกันนี่นะครับจากนั้นก็ใช้มือล้วงเข้าไปหยิบกระเป๋าแบบพกพาออกมาจากเป้สะพายข้างคือกระเป๋าเนี่ยมันอยู่ในเป้อีกทีหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็หยิบเอากระเป๋านั้นเนี่ยออกมาจากเป้เหตุเกิดช่วงเวลาประมาณสามทุ่มของวันที่สองมีนาคมก็คือช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานะครับ สำหรับมิจฉาชีพแก๊งล้วงกระเป๋านี้ยังตระเวนไปอีกหลายแห่งไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าโดยทำทีเข้าเดินล้อมเป้าหมายที่กำลังเลือกดูสินค้าหรืออย่างคลิปนี้นะครับแก๊งล้วงกระเป๋าเดินตามนักท่องเที่ยวสองคน
อืม
ก่อนที่ชายคนหนึ่งนะครับจะใช้มือหยิบทรัพย์สินในกระเป๋าเป้ของชายชาวต่างชาติโดยมีพรรคพวกเดินตามประกบพร้อมๆกับกางร่มไปด้วยเพื่อที่จะเป็นการช่วยอำพรางสายตานั่นเองครับเนี่ยฮะเขาก็ทำงานกันเป็นแบบขบวนการนะทำงานเป็นทีมเวิร์กก็ว่าได้แบ่งหน้าที่กันทำแล้วก็อาจจะเขาเรียกว่าอำพรางสายตาแล้วก็ดึงดูดจุดสนใจ
ค่ะ อืม
นะฮะทำให้เหยื่อนี่นะครับเขาเรียกว่านะครับไขว้เขว นะครับแล้วก็อาจจะไม่ได้เพ่งเล็งที่บริเวณแก๊งมิจฉาชีพที่กำลัง พยายามล้วงกระเป๋าอยู่นั่นเองครับ นอกจากนี้ยังมีหลักฐานเป็นคลิปขณะทั้งหมดเดินตามกลุ่มนักท่องเที่ยวหญิงชาวจีนภายในตลาดน้ำสี่ภาคที่จังหวัดชลบุรีด้วยนะครับ
ค่ะ
ขณะเดินอยู่ในตลาดก็มีหลังคามิดชิดมิจฉาชีพกลุ่มนี้ก็ยังมีการกางร่มคือขนาดในตลาดเนี่ยเขาคือมีหลังคาไม่ได้โดนแดดแต่ก็ยังกางร่มนะครับเพื่อนะครับป้องกันนะครับอำพรางสายตาเพราะว่าเขาก็รู้ว่าในแต่ละจุดเนี่ยมันมีกล้องวงจรปิดนั่นเองครับคดีนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมาคนร้ายได้เงินสกุลบาทไปเกือบ สองพัน บาทและเงินสกุลหยวนอีก สี่พันสองร้อย หยวนรวมประมาณ สองหมื่นสามพัน บาทนั่นเองครับ จากหลักฐานทั้งหมดตำรวจท่องเที่ยวและตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรีแกะรอยจนทราบว่ากลุ่มผู้ต้องหาพักอาศัยอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งย่านอ่อนนุชกรุงเทพมหานครจึงสนธิกำลังเข้าจับกลุ่มแล้วก็ควบคุมตัวชายสัญชาติมองโกเลียได้ห้าคนนะครับพร้อมด้วยของกลางหลายรายการโดยในจำนวนนี้สามคนมีหมายจับของศาลจังหวัดพัทยาซึ่งทั้งหมดก็ยอมรับสารภาพร่วมกันตระเวนล้วงกระเป๋าทรัพย์สินของชาวต่างชาติตามแหล่งท่องเที่ยวและย่านเศรษฐกิจการค้าหลายแห่งนั่นเอง ตำรวจเปิดเผยว่ามิจฉาชีพแก๊งนี้ขึ้นเครื่องบินมายังประเทศไทยทำตัวเหมือนกับนักท่องเที่ยวเมื่อก่อเหตุในประเทศไทยแล้วก็จะบินไปต่อที่เวียดนามนะครับชาวเวียดนามก็ต้องระวังกันให้ดีเพื่อที่จะลักทรัพย์ในลักษณะเดียวกันก่อนที่จะย้อนกลับมาประเทศไทยเพื่อก่อคดีซ้ำอีกนั่นเองครับแม้ถือว่าเป็นพฤติการที่น่าสนใจนะคุณรัน
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับเลือกเป้าหมายชัดเจนบินตรงมาที่ไทยไปต่อเวียดนามไม่แน่ใจว่าอาจจะไปต่อประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆอีกหรือไม่แล้วก็บินกลับมาก่อเหตุซ้ำที่ประเทศไทยอีกรอบหนึ่งนั่นเองต้องระวังตัวกันให้ดีเนี่ยฮะคือเขาตั้งใจเหมือนมาหาเงินก็คือเป็นมิจฉาชีพล้วงกระเป๋าโดยเฉพาะพอมาถึงเมืองไทยคือนักท่องเที่ยวบางคนอาจจะเขาเรียกว่าปล่อยผ่านไปไม่ได้แจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเพราะบางคนอาจจะเห็นว่าเป็นเงินที่ไม่ได้มากอะไรนักอย่างเช่นเป็นเงินสกุลบาทนี่นะครับ
อืม ค่ะ อา
สองพัน บาทก็อาจจะปล่อยไปแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่แจ้งความบางทีเจ้าหน้าที่ตำรวจก็อาจจะไม่ทราบแล้วก็อาจจะไม่ได้เห็นคลิปเหล่านี้นั่นเองครับเนี่ยฮะก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะฮะเวลาเดินไปไหนมาไหนต้องระมัดระวังตัวกันให้ดีครับ
ระมัดระวังอืม